ครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะครับตอนนี้อยู่เกม Prehistoric Kingdom นะครับผมนะครับใน part 4นะครับในรอบนี้รอบแล้วเราเลี้ยง T-Rex ไปนะครับผมนี่ เนี่ยตัวเบลเลอร์เลยนะครับกำลังกิน โอ้น้องกินอันนี้ด้วยวะฟักทองเนี่ย ฟักทองใส่เนื้อ น่าจะอร่อยน่าดูอ่ะ ก็รอบนี้เป็น raptor แล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอมา เนี่ย raptor ตัวน้อยอย่างเช่น มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะคือตัวนี้ raptor นะฮะ ดูจากขนาดแล้วปรับไซส์ได้ แต่มันได้ไม่สุด อ๋อต้องปรับนี้ด้วย เฮ้ยแต่ raptor มันไม่ได้ตัวเล็กขนาดนี้นะ นี่จะเป็น raptor หน้านก นะฮะ เพราะว่าอันอื่นไม่มีแล้วอ่ะ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่มี raptor วะมีอันเดียว เออว่ะคือไม่มีแล้วอ่ะหมดละเนี่ยเอาเป็น raptor อันนี้แล้วกันนะครับ ทางเนี่ยผมเราจะทำอันนี้ต่อ เนี่ย ซึ่ง ต้องเลือก พื้นให้เหมือนอีกแล้วอันไหนวะเนี่ย เอาไว้เดินฝั่งนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราทำกรงตรงนี้เลย raptor มันเป็น ตัวเล็ก เล็กนิดหน่อย ผมว่ากรงแบบนี้ดีกว่าเอ้ย ผมอยากได้ ใหญ่พอประมาณแล้วกันครับไม่ใหญ่มาก ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอ นะครับฝูงหนึ่ง หรือมันวิ่งบินเยอะกว่านี้วะ น้องก็ตัวเล็กอยู่นะ เออ แล้ว ต้องทำประตูวะ นี่ประตู โอ้มันก็ ใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะ เอาละได้เวลา ปล่อย ฝูง แรปโยนี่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  แล้วก็กดเล่นด้วย นี่ อุ้ย ดูครับ ฝูงหนึ่ง มี6 ตัว
And you'll miss it.
มุมกล้อง ดูครับ ไปไหนก่อน ไปไหน นี่มีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กด้วย โอ้ เฮ้ย โอ้เอ้ยอันนี้ภาพปกได้แล้วเนี่ย โคตรเจ๋ง มาเราตกแต่งที่อยู่เขาก่อนละกันนะครับก็คือ ตอนนี้ไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะเฮ้ยไปไหนอะ วิ่งไปนู่นเลยอะ <laughs> ตกใจ ผมตกใจมันวิ่งไปนู่นเนี่ยโอเคเราทำเขานิดนึงนะครับก็เป็นอุปสรรคให้น้อง นี่ขึ้นเขาลงห้วย ใส่น้ำเข้าไป โอ้โหน่าเกลียดจัด น้ำแค่นี้พอปะ น่าจะพอ พอป่าวะ มันต้องดูอันนี้ของน้องอ่ะ ดูไงวะเดี๋ยว ลืม นี่ น้ำพอนะครับเป็นที่เหลือ เป็น forest
It's easy to call Velociraptor a cold-blooded killer.
เอ้ย อย่าอธิบายฟังไม่ออกเอ้ยผมหาหินโอเค นี่อันนี้ปะเออ ในนี้นี่เจอแล้ว <laughs> ต้องหา เอ้า อย่าเพิ่งกดออกสิ นี่ แรปเตอร์ต้องอยู่บน อย่างนี้หน่อย เขาเล็กเขาน้อยครับ นี่ ใส่ไป เพื่อตกแต่ง เนี่ย ก็ทำบ้านนอน แล้วก็จะได้ทำบ้านนอนด้วย นี่ครับ ผมทำเพื่ออะไรวะเนี่ย มันดูใหญ่มากเลยอะ เวอร์ไป <laughs> มันเวอร์ไป อุ้ย นี่ช่องว่ะ ช่องนอนเว้ย ช่องนอน <laughs> ช่องนอน แต่งหินไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยใส่ต้นไม้ทีหลังนะครับเพราะว่า มันจะมองไม่เห็นนะ อันนี้ ใส่หน่อยสักหน่อยแล้วกัน มันดูเล็กไป เอ้ยไม่ใช่เลยมันดูโล่ง จริงๆควรทำเป็นถ้ำมากกว่า มันเปลี่ยนสีน้ำได้ไหมวะ เฮ้ยลงน้ำมาเต็มเลย <laughs> เฮ้ยว่ายน้ำกันป่อมแปมป่อมแปมเลย สบายบือสบายบืออันนี้ มีนี่หน่อยไหม ซากครับ ซากกระดูก ไอ้ยะ หมุนไงวะ นี่ นี่ มีซากหน่อย ง้อ ตกแต่งนิดหน่อยครับอันนี้ <laughs> เออว่ะเอ้ยแต่งให้มันนิดหน่อยเว้ย น้องลงน้ำเต็มเลย <laughs> ลงน้ำกันเต็มเลย ก็ที่นอนนะครับ ให้นอนในนี้แล้วกัน โอ้โหที่นอนอยู่นี่ แต่ยังไม่มีของกินน่ะ ดูวิ่งดิ กดดิ <laughs> เจ้าของกิน ของกินนี่เข้าไหนวะ นี่
By far the most popular feature of Velociraptor is its Separators loves to carry a replica with him to show to the children.
นี่ ถาดอาหารนะครับ อาหารไว้นี่แล้วกัน แล้วก็ถาดน้ำ
It always seems to make a big impression.
ก๊อกน้ำไว้นี่ อย่างน้อยน้องก็กินน้ำเปล่า เราถ่ายไว้ใกล้ๆเลยครับ คนจะได้มาดูตรงนี้ หน้าเลย แต่ทำไมลงน้ำกันใหญ่เลยว่าไม่วิ่งกันแล้วเหรอ ดูดีไว้นะ <laughs> ว่ายน้ำกันบ่มแป่มเลย นี่ใส่สักหน่อยครับ เนี่ย โอเคสุดยอด เฮ้ยแต่น้องไม่ชอบ อันนี้ว่ะ หญ้าเหรอ ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ชอบหญ้าเหรอ อ๋อเราใส่นี่แทน ได้อันนี้ ใส่ได้นะครับเป็นจุดเป็นจุด อ๋อนี่สุดยอด ได้แล้ว โอเคจากนั้นเราก็ ทำสีซะหน่อยครับนี่ น้ำควรเป็นแบบนี้มากกว่าผมว่า มันก็มีจุดตรงนี้ที่เป็นทรายไหม โอ้ นี่เป็นทรายสักหน่อยครับ โอ้ ไม่เลวไม่เลวผมว่า เติมหญ้านิดนึงฮะ เฮ้ย ไปถึงเติมหญ้านี้เติมหญ้านิดหน่อย ให้ดูเหมือนแบบจะมีหญ้าอะไรเงี้ย อ๋อ นี่ อุ้ยผมว่าผมชอบอันนี้ว่ะ ดูดิมีหัวไดโนเสาร์เลย เฮ้ย ผมทำเก่งในขนาดนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหน โอ้ <laughs> วิ่งหายไปเลย เฮ้ยขอดูด้วย นี่มันแรปเตอร์เล็กหรือเปล่าอ่ะ จริงๆมันมีแรปเตอร์ที่มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้เปล่าในหางมันแบๆเลย หางเหมือนเอาไว้ว่ายน้ำ <laughs> มันวิ่งโคตรไวเลย วิ่งโคตรไวอ่ะดูดิ โอ้ยกินน้ำด้วยครับ <laughs> เดินไปไหนอ่ะ เอาไปไหนอ่ะ โอ้ทำไมมุมกล้องมันถ่ายไง นี่น้องกินน้ำอยู่ สารคดีแรปเจอร์เฮ้ยแรปเจอร์อะไรวะแรปเตอร์ เนี่ยแรปเตอร์พันเล็ก ผมว่ามันต้องมีพันใหญ่กว่านี้มันแต่ผมหาไม่เจอหรือว่ามันในเกมมันยังไม่มีวะ ควรมีนะ นี่ โอ้โหกำลังกระพือปีกฮะ แต่น้องแบบเหมือนเป็นไก่เลยนะฝูงหนึ่งอะ <laughs> คันหัว เดินชิวเดินชิว โอ้ชิวมากชิวมาก เดินชิวๆแล้วก็ร้องด้วย แต่ทำไมมันไม่มีเสียงวะ นี่ขอดู โอ้นี่ เอาเสียงผมเบาเองแหละเนี่ยเมื่อกี้ ผมเลยไม่ได้ยิน หนึ่งฝูง นี่แสงแดดส่องด้วย ร้องอ้ออ้อ หนึ่งตัวอะไรอย่างนี้เอามาถ่ายพื้นเนี่ยมองไม่เห็นเอามาละ <laughs> เดินคู่กันเออนั่นแหละ อยากได้มุมกล้องดีๆ อยากได้มุมกล้องอะหามุมกล้องให้หน่อย ผมควรเอามาเยอะกว่านี้ป่าวะ ผมเอาเยอะ อีกสักหน่อยแล้วกันครับ จัดมาดิ เอาแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมว่ามันต้องไข่ได้ แต่ที่นอนมันจะน้อยนะอันนี้ ผมว่า เราควร <laughs> ทำอีกหนึ่งจุด นี่ครับผมว่าเราควรทำอีกหนึ่งจุด เยอะๆเอาใหม่เอาใหม่ นี่ อีกหนึ่งจุดนะครับคือตรงนี้เอาไว้นอน มันต่ำไปปะวะ อีกหนึ่งจุดนะครับผมไม่รู้ว่าน้องนอนหรือเปล่าแต่ผมทำให้ นะ ก็มันดูธรรมชาติดีนะเนี่ย โอ้ น้ำก็ถือว่าใสเลยอ่ะ น้องว่ายเล่นน้ำเล่นมันๆเนี่ย ปิดตานี่ โอ้ สุดยอด แรปเตอร์ คันหัวด้วยว่ายน้ำกันมันเลยครับ กระพือปีกสักหน่อย นะ โคตรสบายโอ้วิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปไหนกัน ดูด้วยนี่ สารคดีครับ วิ่งกันมันเลย ร้องออกแอกออกแอก <laughs> เฮ้ยมองไม่เห็น จะถ่ายหินทำไม โอ้วิ่งไปไหนแล้วมองไม่เห็น นี่ไงโอ้โหดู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  ดูวิ่งกันดูวิ่งกันโอ้ย ใส่ยับอ่ะใส่ยับวิ่งยับเลยโอ้โห เฮ้ยอย่าออก <laughs> อย่าได้ออกเด็ดขาด นี่มันไดโนเสาร์นะไม่ใช่สัตว์บ้าน โอ้ เฮ้ย โดดด้วย แต่ตัวนี้สีมันดูสวยๆดีนะเนี่ยเอาหญ้า อ๋อเงาเงา ดูแล้วเป็นแบบชิวๆมากแต่มุมผมเกลียด มุมกล้องมากเลยว่ะมันถ่ายอะไรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไดโนเสาร์ มุมกล้องแบบ fix ให้นี่มันก็ดีนะ เอ้ยดูดิ ก็ดีไปอีกแบบครับ โอ้เอาไปแล้ว เต็มเลยนะ เออ high speed อย่า speed เยอะครับ โอ้ กินน้ำกันมันเลย ตัวนี้สีสวย ประมาณนี้นะครับในรอบนี้นะเอาตัวเดียวก่อน นะครับ ก็เฮ้ยเรายังไม่ได้ใส่ไฟมันต้องมีไฟด้วยป่าวะ ไปทำทางเดินอะไรเงี้ย เฮ้ยผมลืมใส่ป้ายว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมใส่ป้ายแป๊บ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ต้องป้ายอันนี้ นี่ ตรงนี้คือ Raptor นี่ Raptor บินไม่ใช่บินเนี่ย Raptor วิ่งนะครับวิ่ง วิ่งแบบรับโย เฮ้ยข้างหน้าอยู่นี่นี่หว่า ไม่เป็นไรใส่เพิ่มได้ครับ นี่ เฮ้ยไปไหนวะ นี่ ไง โอ้โห นี่ผมทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติแล้วฮะ ไม่รู้ว่าชาติไหน <laughs> ผมกำลังคาใจอยู่มันไม่มีหลอดไฟไงวะ นี่ไง หลอดไฟเนี่ยโอ้ มันมีหลอดไฟ แต่เราไม่เคยใช้เลย เนี่ยตั้งแต่หน้าเนี้ย เอาที่มันแบบอันนี้ได้ป่าวะ เย้ย เสาสูงๆอ่ะไม่มีเหรอ จริงดิ โอ้ไม่มีเสาสูงว่ะ อันนี้คือสูงสุดแล้วเหรอ ไอเนี่ยนะ เอา ก็ยังดีกว่าไม่มีวะ ค่อยๆติดนะครับ เกมนี้มันไม่ต้องใส่ถังขยะหรอวะ ไม่ค่อยมีคนมาตรงนี้เลยอะ หรือต้องให้น้องวิ่ง ไอ้ที่นอนนี่ผมว่ามันต้องใส่ อ๋อมันก็ได้นี่หว่าน้องก็ไปนอนเนี่ย ใช่ปะ นอนปะเนี่ยไม่นอนเหรอ นี่เฮ้ยนอนว่ะ เฮ้ยเห็นแต่หัวนี่ เฮ้ย นี่ไง ไก่ฟ้าปะเนี่ย ชิลจังเลย อ้าวถ่ายอะไรนี่ นี่ภาพบั๊กเลยเนี่ยอะไรเนี่ย ไปแล้ว โอ้ ไฮสปีด มองไม่เห็น อ้าวมาอีกทีลงน้ำไปแล้ว ไปดูว่ายน้ำดีขนาดว่ายน้ำยังไวอ่ะ โอ้โห นี่วิ่ง1,000 เมตรเลยเนี่ย สักกิโลหนึ่งก็ยังดี โอ้โห ว่ายน้ำชิวอ่ะเอ้ยแต่น้ำสวยมากเลย เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว เฮ้ยมาเต็มเลย โอ้ มากินเนื้อเหรอ โอ้ยเกลียดมุมกล้อง นะมากินน้ำโอ้โหวิ่งข้ามฟากเพื่อกินน้ำอ๋อเขาไม่กินน้ำที่เราอันนี้เหรอวะ น้ำธรรมชาติเนี่ยไม่กินวะ เขากินนู่นอะน้ำที่เราใส่ เอ้ย ก็เอาเรื่องนะ งี้เรื่องอะไรวะ เฮ้ยฝนตกในเกม แม่งแล้วฝนตกในชีวิตจริงด้วยมาบวกกัน2อัน นะ โอเคครับใน part นี้เอาคลิปนี้ก่อนละกันนะรอบนี้เป็นแรปเตอร์นะฮะ ก็ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ที่คุณผู้ชมขอมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นตัวนี้ละกันนะครับเป็นไก่ฟ้าเนี่ยเอา ไก่ฟ้า <laughs> เรียกก็เสียชื่อใช่ นะโอเคครับผมนะครับก็เอาไว้เจอกัน part หน้าละกันน่าจะเป็นตัวอะไรต่อไปนะครับก็โอเคครับผมนะครับสำหรับที่ใครเข้ามาดูใหม่เนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะผมกด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเค สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะผมนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับ part นี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม